เอา สิกลับแล้วครับ พอแล้วครับ มันหลายแฮงนะ บ่ มันหลายแฮงแล้วแบบหลายพุ่นนะ ข้าวจับข้าวเดียว เสียงอึ่งฮ้อง มีแต่อึ่งล้วนๆเลยครับพุ่นน่ะ อึ่งเผา มีแต่อึ่ง อึ่งเผานะครับ พุ่นน่ะ แบบหลาย พุ่นน่ะ ถ้าแม่นเอาอีกก็ได้ ถ้าแม่นเอาอีกก็ได้บักหลายนะครับ แต่ว่าผมพอแล้ว มันหลายเกินนะครับ เอาไว้ เอาไว้ผู้อื่นมาจับ เอาไว้มันขยายพันธุ์นะครับ มันฮ้อง เดี๋ยว เดี๋ยว มันฮ้องโอดแล้วเดี๋ยวนี้ มันฮ้องโอดแล้วอยู่แถวนี้ ผมแยมก่อน คล้ายๆมันฮ้องอยู่แถวๆนี้ เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่ง สนามมันน่าจะฮ้องอยู่ในฮูนะครับ ไปดู มันเป็นอึ่งกำลังสิออกมานะครับ มันสิลงไปในหนอง มันสิลงไปหนองเมื่อกี้ ผมจับไปแถวนี้หลายตัวหนึ่ง ฟังเสียงนะครับ อันนี้แค่ครึ่งเสี้ยวเดียวนะครับ อีก มันมีน้า น้าเพิ่นมาไต่อีกสองคน ไล่หลายกว่าผมอีก เพิ่นเอาหลายนะครับ มาฟังเสียงนะครับ ผมพาไปฟังเสียง หลายจริงๆนะครับ ฟังเด้อพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ ฟังให้น้องหน่อยๆ มันฮ้องให้น้องหน่อยๆ นี่ตัวหนึ่ง น้าเพิ่นจับก็ได้หลาย เพิ่นเอาเท เอาไปเทไว้นะครับ อีกผู้หนึ่งอยู่ตรงโน้นไกลๆ อีกตัวหนึ่งเพิ่นอยู่พุ่น อยู่ตรง ตรงโน้นนะครับ นี่ หน้า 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 หน้าศาลาเพิ่น เพิ่นมาจับเอานี่ เพิ่น เพิ่นเอาไปเทไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมพอแล้วล่ะ เอาให้ผู้มาจับเอาซะ เยอะแล้วนะครับ จะเป็นเสียงหยัง เป็นเสียงหยังนะครับ <laughs> เป็นวนอยู่ โพดโพอีหลี อึ่งนะครับ หน้าอึ่งหรือรูอึ่งนะครับ มาจับอึ่งนะครับ เดี๋ยว แถวนี้มันจะเคยออกมา มันจะออกมาอยู่ มันเป็น มันเป็นอึ่งพวกที่มันกำลังสิลงไปนะครับ มัน มันกำลังขึ้นมาจาก จากในดิน ขึ้นมาจากในดินใหม่ๆนะครับ มันก็สิไปรวมตัวกันอยู่ที่หนองนะครับ ตามธรรมชาติของมันนะครับ เดี๋ยวแนมหาก่อน แถวนี้มัน มันขึ้นมา เมื่อกี้มันมาฮ้องออบออบอยู่ว่า แสดงว่าเบิด บ่เบิดก็จะค้านทานะครับ มันจะออกมานี่ละ ตรงนี้ละ มันมา อยู่วางขี้ดินนี่ มันบ่มีน้ำนะครับหม่องนี้ มันบ่มีน้ำ มันก็จะออกมา เต้นมา มารวมกันนะครับ หนองหน่อยๆ ดินหน่อยๆ นะครับ มาเก็บเอานะครับ โอเคนะครับ ผมก็สิได้กลับแล้ว ได้หลายแล้ว พอนะครับ กินบ่เบิดนะครับ เอาไว้คนมาเก็บนำนะครับ โอเคนะครับ มื้อนี้ก็หมานนะ <laughs> ได้อึ่งอย่างเยอะเลยนี่ มากับพ่อนะครับนี่ อย่างเยอะ ซ้ำนี่ โอ้ เสียงฮ้องบ่อยากพากย์เลย คราวเดียวนะครับ จับคราวเดียว ประมาณห้าหกโลอ่ะ พอกลับ โอเค let's go นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาจับอึ่งนำกันนะครับเด้อ มากินต้มอึ่งนำกันเด้อครับ มื้ออื่นบาดนี้